เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องน่ารักทุกคนนะฮะพี่น้องน่ารักอะไรวะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาชมโฆษณาแป๊บนะฮะ โอเคได้รับตังค์แล้ว <laughs> ไหนดูจี อัปเกรดอะไรลงไปดีครับผม ถ้าอัปเกรดนี่คือ ผมว่า เราอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะผมขออัปเกรดพวกเทคโนโลยีก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะอัพนะครับไม่ใช่ว่าอันนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างบนที่ แม่งเลย คุยอะไรได้เหมือนเดิม เอาออกไงวะออกงี้วะ นี่ โอเค ตรงนี้มีอะไรขาย มีแค่ของเล็กน้อยนะผม ไม่ได้เยอะอะไร โอเคของก็ไม่มีแล้วนะฮะตรงนี้ อันนี้ก็ซื้อได้ ไปดูด้านล่างดีกว่า ไอ้นี่ยังขายของไม่หยุดนะฮะ ไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะครับ มารับตังค์แล้วก็มารับตังค์ตรงนี้ น่าจะได้เป็นหมื่นแล้วมั้ง ไม่ถึงนะผม โอเคนี้ดูได้นะเราสามารถไปเยี่ยมเพื่อนได้นะผมแต่ผมขี้เกียจไปนะฮะ มีตรงไหนอีกนะ ตรงนี้ จัดการซอมบี้ไปเท่าไหร่แล้ว2นะฮะเดี๋ยวรอบ3กำลังจะมานะผมเนี่ย โอเคมีคนตายแล้วหนึ่งนะผมคนที่บ้าน <laughs> มีคนตาย งามจริงๆให้ตายเถอะ โคตรงามเลย ค่อนข้างแย่เลยนะถ้าคนในบ้านตายเนี่ย ผมต้อง ไอ้นี่เลยนะ โอ้โหต้องหาคนเพิ่มอะ โอเคครับ ศูนย์หลบภัยผมยังน้อยอยู่เลย เขาต้องการอาหารนะแต่ว่าตอนนี้อาหารผม ทรัพยากรน้ำยังยัดได้อยู่อาหารเหลือน้อยมากเลยนะเพื่อน ดูดิ มันฝรั่ง13จุดนะฮะ หายัดเข้าไป โอ้โห ของน้อยว่ะ เอาไงดีวะ โอเค กระสุนแน่ ไม่พอว่ะกระสุนปืนกล หมดนะผมชิบหายแล้ว คราฟได้ปะเนี่ยกระสุนเนี่ย รู้สึกว่าจะคราฟไม่ได้ด้วยนะผม เดี๋ยวนะมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะเนี่ย ของหมดเกลี้ยงขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราลองช็อป อันนี้มันก็โอ้โหไม่ได้ว่ะ จะได้กระสุนมาเนี่ย เวล27นะผม โอเค รู้สึกว่าจะไม่มีกระสุนอะไรนะ มาอัปเกรดแป๊บนะผม เย่แล้ว ของหมดแล้วอุ้ยนี่ไง โอเค รับให้หมดนะฮะ อันนี้ นี่ไงอันนี้มันเป็นแมปนะฮะ เราสามารถเข้าได้อะไรได้นะเพื่อนๆ อันนี้ผม เอาอันนี้เล่นไม่ได้เว้ย อันนี้เป็นฟาร์มไม้นะผมนี่ อันนี้ได้อยู่ ฟาร์มไม้ ปลดล็อกเวล50นะผมวันนี้เวล30โอเค ได้ด้วยเว้ย หมดแล้วนะฮะ บอสโลกนะผมปลดล็อกเวล35นะฮะ อันนี้73 62อันนี้เราสามารถเข้าได้นะผม วันละ2ครั้ง โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปเข้านะเดี๋ยวผมขออนุญาต สำรวจตรงนี้แบบไวๆก่อน เพื่อที่จะเอาของนะครับไม่ใช่เลยหรอกนะ กระสุนผมมี700กว่านะครับตอนนี้ เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรมากได้นะผม โอเคตอนนี้คือผู้รอดชีวิตเราเหลือน้อยมากเลย ด่านนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่นะเราต้องเข้าไปเล่นเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นหลังไมค์นะผม ไปเดี๋ยวไปบทที่15ก่อนแล้วกัน บทที่15เข้าสู่ฐานทัพ <laughs>
How could all this futuristic tech not stop these things?
อาวุธ สมัยใหม่จำนวน มากก็ไม่สามารถหยุดพวกซอมบี้ได้
Those soldiers are all monsters now,
ทหารกลายเป็นซอมบี้อย่างสมบูรณ์
tirelessly yearning for flesh.
ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการค้นหาเนื้อ
I think I can hear the sound of fighting, but
ได้ยินเสียง อยู่ไกลๆ มันมาจากไหนกันนะ
where exactly is it coming from? I need to get into that base to look for more clues.
เอาวะ ต้องเข้าไปในฐานทัพดูเผื่อเจออะไร เจอต้นตีนนี่นะครับผมตอนนี้ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ทุกอย่างอันตรายมากๆนะฮะ โอเคได้ของอยู่ เราต้องเก็บของเยอะแล้วว่ะตอนนี้คือแบบ ของน้อยมาก โอเคกลางโลกแป๊บ พวกหน่วยกู้ภัยนี่ก็ไปอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย เก็บให้หน่อยเด้ของอ่ะโถเอ้ย ของเหลือน้อยมากเลย ตรงนี้ไปได้นะ อุ้ยมีนี่ด้วยเหรอเนี่ย เอาเรื่องกันเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องอยู่ มีป้อมปืนด้วยว่ะเพื่อนๆ <laughs> ยังโหด ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนเนี่ย น่าจะลงไปด้านล่างฝั่งนี้ไหม เดี๋ยวลองเดินดู ขาดแคลนกระสุนจัดแจ๊ด เอากดผิด ตรงนี้ไม่ใช่นะ เราต้องหาทางไปทางอื่นโอ้โหในแมปก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรเราเลยนะครับ บนนี้ก็ขึ้นไม่ได้ อ๋อนี่ไง เตือนภัยระบบป้องกันถูกใช้งานเอาแล้วไง น่าจะมีอะไรเลื่อนมา อุ้ยมาสองอันเลยเหรอ ใจเย็นๆเพื่อนโอ้โหตรงนี้มันมาได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเดี๋ยวนะ โอเค แลกเลือดกันเลยทีเดียวเลย โอ้โหสองอันเลย เจ็บไหมล่ะนั่นน่ะ โอ้โห damage โอเค อุ้ยรับเต็มๆเทปทางนี้ไปได้เว้ย โดนทุกดอก ยังไงก็ต้องเก็บของไว้ก่อนเนี่ย ไปทางไหนวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงปืนอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดิ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เก็บกระสุนปืนมาให้หมด นกเหรอนกอุ้ย สวัสดีครับพี่ มันเลย ปล่อยพลังได้ด้วยอย่างโหด เอาดิ เอาดิอะไรอะไรครับ ตายไป <laughs> ไอ้น้องอย่าไปแหย่มันกับพี่ เดี๋ยวพี่ไปได้ไหม โอ้ป้อมปืน เอาดิป้อมปืนมีโล่ด้วยเว้ย โล่แล้วไงล่ะโล่แล้วไงล่ะ มันกลับระเบิดเหรอหรือไงวะเนี่ย เสียงปิ๊บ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 เนี่ย ไปทางนี้ บล็อกเหรอบล็อกเหรอนี่ไง บล็อกเหรอนี่ไงวางระเบิดไปดิ ระเบิดทำงานไม่ได้นะ ไปต่อนะครับ
The fighting has stopped.
เสียงรบกวนหายไปไหนนี่มันต้อง สัญญาณอะไรไม่ดีแน่ๆต้องเจอบอสไอ้นี่แน่เลยวะ
That's not a good sign. Survivors lost?
เฮ้ยผมเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า
No.
หรือ
I need to keep searching for clues.
ทำได้แค่บุกเข้าไปหาเบาะแสเพิ่มเติมในกองทัพ เอาแล้วไง เราต้องกำจัดซอมบี้ก่อน มันจะมีจำนวนซอมบี้อยู่นะ นั่นแน่นั่นแน่ เยอะเยอะ มีประกีไฟฟ้าซะด้วยนะในตัวแม่ ถ้าเป็นเล่นเนี่ย โอ้เห็ดน้อยมากเลยว่ะ กินอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผม เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งชิบหายเกือบตาย กินเห็ดเยอะจัดเลย ไม่ถูกปรุงเนี่ย ผมว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ ชิบหายแล้ว ของกินไม่มีวะเนี่ย งามไส้แล้วครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ ต้องค้าว่ะ ของกินเนื้อสุก50 ชิ้น อะไรที่มันแดกได้บ้างวะเนี่ย โอเคผลิตมาก่อนนะผม กดผิดชิบหายละแป๊บนึง ของกินอันนี้ใช้รับประทาน โอเคติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ โอเคในกระเป๋าเขามีของอยู่ ยังอัพอะไรไม่ได้เลยสำหรับคนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าต้องอัพที่บ้านไหม อัพที่บ้านก็น่าจะไปอัพที่บ้านนะ เก็บให้หน่อยเพื่อนขึ้นแล้ว โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วกลู เอาสิเอาสิ ยิงเก่งนักเหรอเฮ้ยมันมีเลเซอร์ด้วยเว้ยเพื่อน เอาว่ะ เลเซอร์ว่ะ มันจะหายไปเนี่ยหายหายหาย โอเค อุ้ยโดนไปที ไปไงวะเนี่ย โอเคครับแบบนี้ น่าต้องไปแบบนี้ว่ะ โอ้ยโดนหนักนะเนี่ยหาไปเล่นไป เพื่อเรานี่มันเดินสบายเลยเว้ย มีแค่เราเดียวเดินลำบาก <laughs> มันไม่ต้องเดินดูเลเซอร์ ไปนะงาบเดินแล้วงาบ เอาเด้เด้เด้โดนไปทีนึงแต่ไม่เป็นไร เอาเว้ยลุยเว้ย อุ้ยโดนหนักเลยกู ตรงนี้ไปได้นะ มันมีเลเซอร์อยู่อ่ะอุ้ยไปยืนแช่ทำไมวะเนี่ย มีโดนด้วยวะ นี่ไง เก็บให้หมด มันมีของดีอยู่แถวนี้ มีเนื้อนะ ก็ยังดีนะผมเนื้อ รอแป๊บแน่ เลเซอร์มันจะ ไม่จางหายเลย รอเลเซอร์จางหายก่อน มันจะมีเลเซอร์ตรงนี้อยู่เส้นหนึ่งอะโอเคไปละ โอ้ยมันเกิดพอดีเลยนะ เอาละเว้ย เอาละเว้ย ลุยเว้ย โอเคลงไปด้านล่าง เดี๋ยวเก็บกระสุนปืนกลไว้ก่อนนะผม นี่ไง โอ้ยวางระเบิดไปเลย ระเบิดใช้ไม่ได้เลยวะ เรียบร้อย ระเบิดใช้กับพวกปืนกลแบบนี้ไม่ได้ต้องใช้กับพวก monster เท่านั้น เอ้าโดนดูดลงมาชิบหายแล้วกู จู่ๆก็โดนดูดลงมาไอ้นี่ไม่จบเลย จัดการเลยเพื่อน นี่ไงนี่ไง เรียกเพิ่มเรียกเพิ่มเหรอเรียกเพิ่มเหรอครับโดนแช่แข็งงานงอกแล้วกู โอ้โหไม่อยากจะคิดเลย ไม่มีดดีกว่า ย้ำไป มาดิมาดิ มาดิแลกปะล่ะ blocking เหรอ blocking เหรอ นี่ไง โดนลุมกระทืบไปเด็กอุ้ยอุ้ยชิบหายโดน200กว่า โหดเกิน นี่ไง รี skill ทีขอร้อง ไม่ยอมรี skill ให้ว่าโดนหนักเลย โอเค โคตรโหดอะ โหดเกิน โอเค รี skill ให้ทีโอเคดีเรียบร้อยมา ตรงไปด้านหน้าใช่ไหมเนี่ยถูกต้องไหม ถูกปะวะ ตันแน่ตรงนี้ เดินกลับมาก่อน ผมว่าเจอบอสใหญ่แน่เลยวะ เอาโว้ยเอาโว้ยนี่ไงนี่ไง โอ้ทุบ หนึ่งว่าเพื่อน ต้องจัดการให้หมดว่ะตรงนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นปัญหากับเราแน่ อุ้ยโดนหนักโดนหนัก กระทืบมันเลยเพื่อน ขึ้นเลิฟกระทืบมัน ปืนมันแรงจังวะ เอ้า ชิบหายเข้าเนื้อเรื่องเฉย ฉันเป็นหัวหน้าที่ดีทรัพยากรที่ดีเป็นของฉันฉันหมด
I'm not after your stuff. I just want to know where the survivors went.
เอาแล้วไง มันจะมากระทืบเราแล้วครับผม ไอ้นี่มันออดไม่พักเลย อุ้ยชิบหายละนี่ไง ผมมีโล่อมตะอยู่แล้วโชคดี ชิบหายละ โดนหนักว่ะเพื่อน อุ้ยอุ้ยแย่ละ ไอ้ตัวเนี้ย ผมว่าลำบากอยู่นะมันมีแยกร่างด้วยประเด็นต้องใช้คาถาเงาหมื่นบุปผาหรือยังไง หรือก็เป็นนารูโตะยังไงฮะหาแยกร่างได้ขนาดนี้ โอเค กลางกรอบมาแล้ว อัดของก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ช่วงเวลาแท้งนะผม ช่วงเวลายืนแท้ง มันจะมีเงาเนี่ย โอเคก่อแตกแล้วโว้ยตัวใครตัวมันโว้ยกูไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยอย่ามายุ่งกับกู เอาระเบิดล่อแม่งเลย ผมว่าโอ้โหเจองานหนักเนี่ยพอมันทุบค้อนทีนึงเนี่ยมันจะกระจายเลยนะ โลได้ด้วย เดินมาดิเดินมาเต้ นี่ไงนี่ไงเดินเข้ามาเดินล่อเข้ามา นั่นแน่มีหลบทางอื่นด้วยไม่ธรรมดา เรียบร้อยอันนี้แค่ระดับง่ายนะครับผม ผมบอกเลยนะถ้าเจอระดับยากกว่านี้เลย ยุ่งนะครับ มันจะมีระดับยากนะเพื่อที่จะไต่ เต้าขึ้นไปนะผมโอเคพอสวรรค์ผมขออัพ อันนี้ก่อนมันจะลงไปด้านล่างได้นะผม มีโอกาสนัดเดียวตายนะฮะก็คือซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่ดีมากแล้วก็ความเร็วในการโหลดกระสุน สองอย่างเนี้ยมันช่วยเหลือเราได้ค่อนข้างดีนะครับผม โอเคครับผมในคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะมา ลุยกันต่อนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็สนุกเต็มที่เลยนะผม <laughs> ก็จะเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัว พักผ่อนลาก่อนนะฮะ ขอเปิดก่อนแล้วกัน ไหนวะ ปึ๊บ เผื่อได้ของไว้ใช้งานบ้างอะไรบ้างนะฮะ โอเคในตู้นี้ไม่มีอะไรนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ